สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะพาไปดูนี่นะ อะไรครับที่เทครับผมนะครับว่า ระยะทางนี่ไกลไหมนะครับผมอ่ะ ดูการเดินทางของทีมงานทงหนึ่งแล้วกันนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็วิ่งกันอยู่สามคันครับวันนี้ นะครับ มีทอทงครับ แล้วก็ จานโอแล้วก็ ต้อมนะครับ ต้อมหมอความ นะครับวันนี้ จานชูขุดสระนะครับ แล้วก็จานเหลาก็รับหน้าที่ขับรถไถครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ใกล้เต็มแล้วครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หน้างานที่เทเรา ไปเรียบร้อย ไปกันเลยครับ พ่อแก่ก็อยู่ที่หน้างานนะครับผม นะครับไปในคลิปนี้ บ่อดินก็อยู่ไม่ไกลครับ ใกล้ๆบ้านเสียตินนี่เลยครับนี่โอ้ รถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ทีมงาน YouTube ยูทูบเบอร์ ทางอาจจะ โยกเยกนิดนึงนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับผม นี่ออกจากบ่อมาก็ จากบ่อไปถึง ปากทางก็อยู่ราวๆสัก ห้าร้อยเมตรได้นะครับผม นี่ก็เป็นบ่อนะครับที่เขาขุดยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับขวามือนี่ บ่อตรงซ้ายมือนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ ครับตรงซ้ายมือเรานี่ก็ยังไม่เสร็จนะ ผ่านวิ่งผ่านป่ายงป่ายางครับ นี่ก็ ใช้เวลา ตักดินด้วยนะครับ แล้วก็ขับด้วยตอนนี้ใช้เวลาไปแล้วสองนาทีกว่านะครับ ผมจะดูว่าใช้เวลานี่ประมาณกี่นาทีครับถึง ถึงบ่อนะครับผมไอ้ถึงที่เทนะครับ อากาศนี่ครึมๆมาครับ แต่ว่า ไม่ตกนะครับเนี่ย ทางอาจจะเป็นหลุม นิดนึง ไม่นิดหรอกครับเยอะเลยครับหลุม คลิปนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงเด้อครับพี่น้อง นะครับ ดูแต่ถนนกัน เพิ่งจะได้ประมาณสัก คนละแปดเที่ยวนะครับ ขวามือนี่เขาเพิ่งจะตัดต้นยางทิ้งครับ โอ้จะตอต้นยางนี่โอ้ยใหญ่มากครับ ดูว่าใช้เวลา ในการเดินทางไปที่เทกี่นาทีครับผม ทางนี่หลุม เป็นหลุมเยอะครับ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อนะครับผมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ดินค่อนข้างที่จะเปียกนิดนึงครับ ครับ นี่ก็ใช้เวลามาแล้วครับสี่นาที เป็น วิเคราะห์ในป่าครับ ถึงนะครับนี่ถึงปากทางแล้ว ปากทางนะยังไม่ถึงปากซอยนะ น่าจะได้อยู่ครับประมาณห้าร้อยเมตรถึงไหม เลี้ยวขวาเลยครับ ไปเลยเลย นะครับนี่บอกไม่ไม่ไกลจากบ้านมิตินครับนี่บ้านมิตินอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้า นี่บ้านทับแก่อยู่ตรงนี้เอง ระยะทางตีไปเลยครับประมาณ ได้ไหมสองกิโลน่าจะได้ครับขาหนึ่งสองกิโลครับ เกียร์นี่ก็รอบคันนี้รู้สึกว่าจะรอบช้ามากครับนี่นะอันนี้เกียร์หกแล้วครับนี่ อันนี้ถึงสามแยกครับ จากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลครับ อะไรนะ เขาเรียกซอยอะไรซอยซอยรุ่งอรุณนะครับซอยรีสอร์ท เลี้ยวขวาก็ไปโคกระชายเลี้ยวซ้ายไปบ้านกวดนะครับพี่น้อง ออกตัวเกียร์สามสบายสบายเลยครับ ออกมาได้ประมาณสักสองร้อยเมตรนะ ก็ถึงทางเข้าที่เทนะครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ พอเลี้ยวซ้ายมาสัก ยี่สิบเมตรไปได้ไหม ห้าสิบเมตร เลี้ยวขวาครับเนี่ยที่เทเราครับ อ้าว เสียตินหายไปไหนแล้วเสียตินอยู่ไหมเนี่ยอ๋อยังอยู่ครับถ้าแกยังอยู่ แล้วผมก็ เติมน้ำมันนะครับ แล้วครับที่เทของเรานะครับผม นี่รถเจ้าของที่นะครับ จานเหลาจานเหลาเหลาเหลาจานเหลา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 หนุ่นพี่ แสดงคลิปอีกแล้ว อ๋อ นี่เอาหน้าดินมาเทข้างบนนะครับเนี่ย ชนเลยมันเหยียบเลยไหม อ๋อถึงที่หมายครับยกดำแล้ว ถ้าเกโบกเองครับ ผมก็เติมน้ำมันนะผมเติมนะครับเมื่อกี้สองถัง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไงคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบไลฟ์สดก่อนนะครับผมคลิปนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับ ตามก็ไม่มีอะไรดูมากมายครับก็มีแต่ที่เทนะครับแล้วก็ถนนหนทางเรานะครับผม เอาครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมครับสวัสดีทุกท่านครับผมนะครับผมสวัสดีครับ